สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมจากแม่น้องชมพู่ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแม่น้องชมพู่ที่แบ่งปันให้ FC ได้ติดตามกันทุกวันค่ะ และถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้าที่ ID Line ของแม่น้องชมพู่นะคะ DL0509PSA ค่ะ DL0509PSA นะคะ หรือว่าไปติดตามเพจแม่น้องชมพู่ 99 ได้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม VIP เพียงแค่ 150 บาทต่อท่านตลอดชีพค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในห้อง VIP ก็มีแนวทางวางให้ทุกหุ้นทุกหวย ไม่ว่าจะหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไทยเย็นไต้หวันฮานอยสตาร์ลาวสตาร์ลาว HD นะคะ ไปจนถึงฮานอยมัดรวมลาวพัฒนาและหวยรัฐบาลไทยค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยมัดรวมงวดที่ผ่านมากันก่อนเลยนะคะ ก็เข้าฮานอยกาชาดนอยเฉพาะกิจ นอยดาหนัง นอยสามัคคีค่ะ แนวทางของแม่น้องชมพู่นะคะ ก็เข้าวิ่งรูด 4 และ 6 ฟัน 6 เข้าตัวเจาะ 57 43 53 และ 66 นะคะ และเดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยของเราด้วยนะคะ และตัวนี้นะคะก็เป็นแนวทางหวยฮานอยมัดรวมงวดวันที่ 9 ธันวาคม 2564 ค่ะ ให้วิ่งรูด 4 และ 6 ฟัน 4 เจาะ 2 ตัว 46 42 16 28 06 83 67 และ 62 ตัวระวัง 1 เจาะ 3 ตัว 460 268 236 และเลขเบิ้ล 4466 นะคะ แนวทางหวยจากแม่น้องชมพู่ค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ